จังหวะเปิดครับกรกฎ เปิดยอดเข้าไปบอลมาติดสุรก้าและจะสวนอีกแล้วจักริดมาแล้วครับเอาครับจักริด พาบอลขึ้นมาจักริดจี้เข้าไปจักริดลูกนี้ยังได้อยู่มองข้างหน้าแล้วครับอยู่ที่ว่าจะเล่นเองหรือจะเปิดสับขาหลอกมาแล้วไหลขวางเข้ามาตรงกลางพีระดลครับขวาเรียบร้อยครับ 4-0 ครับพีระดลฉ่ำรัศมี
โอ้ยังชมไม่ทันขาดคำครับว่าย้ายมานี่ผลงานดีนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยครับนัดนี้พีระดล ฉ่ำรัศมีครับประตูที่4ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็มาจากการยิงนอกกรอบเขตโทษนะครับ นี่ครับจังหวะที่ลุยขึ้นไปครับจากกฤษ แล้วลูกนี้ก็เห็นเพื่อนวิ่งขอบอลอยู่นะครับแล้วก็จ่ายมาเลยครับกดด้วยขวาเลยครับบุมดิกเลยครับหมดสิทธิ์รับครับนนท์ม่วงงาม
ประเดิมประตูแรกกันเรียกว่าทั่วหน้าเลยนะครับทั้งซามูเอลโลซาทั้งฝั่ง จักริดลาภตระกูลแล้วก็คนนี้ครับพีระดลฉ่ำรัศมี โอ้โห แบบนี้นี่ก็แซงขึ้นจ่าฝูงแน่ๆแล้วครับ7 คะแนนแล้วก็จบเกมนะครับจบ 90 นาทีก็เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะทางฝั่งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้4-0 นะครับ